ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะคะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะ ค่ะกลับมาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะในมือวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 เนาะค่ะเนาะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่วัดปู่45เนาะค่ะเนาะหรือว่าวัดบักแข่งใหญ่เนาะค่ะ ก็มาพ้อปู่เพิ่นพอดีเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาตามต่อแนวทางของปูนะคะ หลังจากที่เลขของปูเขา57เนาะค่ะ ก็มาตามต่อค่ะว่างวดนี้นะคะ วันที่1มีนาคมนี่ปูเพิ่นจะ ให้แนวทางตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC เฮาแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะเข้าไปเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องเนาะค่ะ ค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟัง แนวทางจากปูซีหาพร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่บนเด้อเอาไปคร่าวๆสักก่อนเลขยังบ่ทันได้คัดเนาะ
ค่ะ ปูพรมไปสักก่อนนะปูเนาะ
เดี๋ยวบ่ทันได้คัด คือว่ายังใหม่ๆอยู่
ค่ะ
นี่คือบน อันนี้คัดตัวตรงให้แล้วตามหลัก
ค่ะ ค่ะ
ตัวตรงตัดเอา ตัดเอาก็มี28กับ85นี่ละ
ค่ะ
อันนี้ก็ข้างล่าง ของอาจารย์ยังบ่ทันได้ตัดเด้อให้สูตรพิชิตเงินล้านกับสูตรพิชิตความรวยไป2สูตรเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าให้วิ่งไปที่ตัวเดียวก่อน ให้เลขวิ่งก่อนเลย
ค่ะ
ตัวที่อาจารย์ชอบที่สุดวันนี้ อันนี้ ที่ออก8 3 3 8 9 2แล้วก็0 3แล้วก็มา5 5 7เนาะคือสูตรนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือตัวมักที่สุดคือสูตรนี้
ค่ะ
ต่อเนื่องมาข้ามปีเลยเด้สูตรนี้
ค่ะ
แต่ว่าก็มีตัวเฮาเลือกแน่ละ อันนั้นเป็นเฉพาะอาจารย์มัก
ค่ะ
กับผู้ใดมักตัวใดก็พิจารณาเอา กับไปหาสลากก่อนเนาะผู้ใหญ่ในเมืองได้เปรียบดินี่เนาะ
ค่ะ
<laughs>
ก็เจ้าปล่อยก่อนเนาะ
พระเจ้าออกก่อน สูตรพิชิตความรวยและบัตรสูตรพิชิตเงินล้านได้บัดนี้เนี่ย
ค่ะ
คือสองสูตรยังบ่ทันได้ร่วมแล้วก็ตัดเลขเนาะก็เอาไปพิจารณาซะก่อน
ค่ะ
สูตรพิชิตความรวยกับสูตรพิชิตเงินล้าน
เอาไปเต็มเต็มก่อน
อันนี้คือสูตรพิชิต เงินล้านที่ออก ต่อเนื่องมาถึง57เนาะมหันก็ออกเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็พิชิตความรวย
ค่ะ
สองหางนี่
ค่ะ
อ่ะก็พิจารณาเอา อาจารย์ก็เป็นแนวทาง
ห่วยเบาหวานบ่ปู่ ย่านเบาหวานขึ้นบ่ฮะ
บ่แม่นเบาหวาน
สายฟ้าคือว่าอยู่
นี่ละเขาเล่นเลขจังที่เป๊ะๆสลากรัฐบาลเป๊ะๆโลด
แม่นแม่นเต็มเต็มเลยหวัน
เต็มๆเลยวันนี้ <laughs> บ่มีตด
สายฟ้าบ่อยู่เด้อเพราะสิมีของหวานเด้อเพิ่นเบาหวานมันสิขึ้นเพิ่นถือ3โตตัว597เนาะแอดมินข่อย แต่ว่าเพิ่นบ่มานำหมู่เพิ่นได้หลายคัก
ได้หลายมันบ่มาหมู่เลย
งาน มื้อแลงนี่ล่ะ
อาจารย์ก็ได้โต๊ด597ก็พอได้นั่นอยู่
ค่ะ
579ว่าแม่น597เนาะ579 ของอาจารย์
ค่ะ
บนนี้บ่มีวิ่งบ่ค่ะปู
ตัวโต๊ด บน เอาเขียนนี่ก็ได้
ค่ะ
บน วิ่ง8รวด
ค่ะ
บนวิ่ง8ตัวเดียว8นี่รวด นี่ซ้ำนี่ ล่างวิ่ง5บนวิ่ง8
ค่ะ อาจารย์ต้นเศรษฐีแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะเนาะ
ไอ้ข้างบนนี่จับ
ให้ปู่บอกให้ฟังเลย
หลัก10ให้ละละข้างบนนี่8 8อยู่หลัก10จับให้แล้ว
ค่ะ
คือจังงวดที่แล้วเห็นบ่วันพฤหัสวันอังคารก่อนกำลัง8เลขวัน305เลขออก308 30บาทวันพฤหัสเมื่อกี้นี่กำลังวัน19เลขวัน147มันก็ออก 97วันนี้สูตรคูณยังไงสูตรคูณยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งวดออก30งวดออก159เอา12คูณ9 12 908ก็มาออก308เป็นบ่ออก 08 0บน0ล่างบางงวดเมื่อกี้นี่12คูณ8ได้96เลขออก97แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาทงวดนี้12คูณ7ได้84เลขสิออกตัวใดคำว่าแม่นตัวนี้ ว้า
นานแล้วสองห่วยอย่าเรียกกันเราเถอะเว้ย285นี่ตีจำได้บ่งวดนั้นตีปัว285อยู่นี่เพิ่นมาส่งอยู่นี่
เต็มเต็มเลยเนาะ
เต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยเอา
โอ้ยกับบ่เนี่ยดิ
ก็พิจารณาเอานั่นละ
เลขเรา
เลขเรา
อาจจะหวนขึ้นมาว่าขึ้นขี่เหล่าว่าแต่เหล่าเนาะ เห็นแต่ว่าเฮากินกันซีแต่เหล่า
เลขเรา
หันว่าคิดไปคิดมาว่าจะเลขคนทั้งเลขทั้งเหล่าอยู่น้ำกัดว่าตัวนี่
แล้วจังมวล
เนาะ
ดูเพื่อความบันเทิงด้วยเนาะเสริมปัญญา
บ่แล้วก็จัด285ซะบ่นี่มื้อแรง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 มื้อ
มาแรงดีติ
แล้วก็อยากได้รางวัลที่หนึ่งก็ลองเบิ่ง
แรง โอ้ย โอ้ย
ลองดู
จัดเลขจัดเลขนะฮะ
ลองดูได้ลองดูได้ เอ้า12 9เป็น108ออก08แม่นบ่0บน 0ล่าง30บาท12
ค่ะ
8 96ออก97บังหันเน้นบ่597บาท12 7 84มันที่ไปใส่กันบ่ 285
85ติ
<laughs> ไม่เดี๋ยวสิเราเล่นว่าหัวคันออกมาอีหลีมันบ่ได้หัวได้บ่เด้
เนี่ย
ยาวเลยในเฮาอ่ะนี่เตี้ย
เออ
ไม่ได้กินเหล้าพร้อมได้เลขถึง3ตัวพร้อมอีกห่วยมันบ่แน่นอนเด้อ
แต่ว่าคนอยู่ในเมืองได้เปรียบเฮาเด้นี่ได้เปรียบเฮาเด้
ค่ะ ได้ลอตเตอรี่ก่อนเนาะปูเนาะ
ลอตเตอรี่เด้แต่เฮาหามือพุ่นเนาะจังออกมา
ก็จะเอาออกก่อน แม่นค่ะ
คนอยู่ในเมืองได้เปรียบเด้นี่เนี่ย
ใครอยากซื้อได้ผมไปซื้อคำสนดผลเพราะมีทุกตัว แอดมินเฮาไปคำสนดมือก่อนก่อนนี่
ออก ออกมาเลยติ
หลายพร้อมติ
เต็ม57งวดนี้เฮาสิไปแล่นได้ซื้อพุ่นละงวดนี้
ทั้งงวดที่แล้วนี่เขาถอดออกเบิดอีหลีเนาะบ่มีเลย 57มีแต่75 หลาย
มีแต่ 75 หนูก็บ่เอาเลยดิบ่เอา
โอ้
มั่นใจคักกันนั้นนะ
ย เอาเฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆโอ้ดีหลายดีหลาย
งวดนี้กับ ค่ะ วันนี้กับปูพรมไปก่อนเนาะปูเนาะ
เอาไปเป็นแนวทางสักก่อนอาจารย์ยังบ่ทันร่วมสูตร
ค่ะ
เดี๋ยวจัก 4-5 มื้อเดี๋ยวร่วมสูตรก่อนช่วงนี้บ่ทันได้ว่างเนาะ
ค่ะ
เอารถซาเล้งไปซ่อมอยู่รถไอ้บิณฑบาตยางแตก4 ล้อ
<laughs>
<laughs> รถซาเล้ง
ค่ะ
<laughs> เอามาซ่อมอยู่ร้านนี่บ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่
หน่วยสิไปขี่เบนซ์เถอะเด้อ
เว้ย
บิณฑบาตนี่ว่าขี่เบนซ์เด้
รางวัลที่หนึ่งมาอยู่ต่อมือเหรอปล่อยผ่านไปอีก24
นั่น
ล้านน่ะ
ป้า
ถามหมอทำเบิ่งจนเจ้ามือไปจับผิดอาตมา7 มื้อ8 มื้อ
นี่บอกหมอทำอยู่นี่บอกหมอทำคนนี่บ่ที่มาอยู่นี่
เอา นี่ละ
นั่นนั่นนั่น
อัน คนขายลอตเตอรี่น่ะ อาจารย์ขอเบิ่งลอตเตอรี่เนี่ยถือหลายปานใดอาตมาบ่ถือเบิ่งนั้นอาตมาเอา03เบิดก็จริงอยู่แต่ว่า เลขที่เป็นหวยชุดน่ะอาตมาเอาแค่03เลขที่เกี่ยวกับ0ที่เป็นหวยชุดบ่เอาเอาแบบใบเอาเบิดแต่ว่าบัดนี้
อือ
มันเหลือ08ชุดเดียว24 ล้าน เราก็เข้าใจว่าอาตมาได้
ค่ะ
เราไปจ้องอาตมาอยู่อาทิตย์หนึ่งเอ้าพระนึกว่าพระถือลอตเตอรี่ถือรางวัลที่หนึ่งคือบ่ไปขึ้นเงินจักเที่ยคือซื่อๆอยู่
คือบ่ไปขึ้นเงินติ ห่วย ไปขึ้นรอบปีหน้าก็ได้ตัวติ
เอาไปเอามาไปสืบไปสืบมาคนถือลอตเตอรี่ญี่ปุ่นโทรมาให้ค่ากาแฟ100,000จังเชื่อว่าอาจารย์บ่ถือโอ้
โอ้ ย
ย
นี่ละดวงวาสนามาฮอดแล้วก็บ่เอา
ดวง ไปฮอดนา
นะฮะ
วัดเล่นกุฏิเลยว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
พระสามองค์พระสามองค์บ่ได้จักองค์
มันทันนี่ฮอดคิว เดี๋ยวงวดหน้านี่ล่ะ
แต่ว่ามื้อนั้นคันคือว่าเหมาศูนย์เนี่ยคันเอาหวยชุดนำก็แม่นได้
แม่นบ่
แม่นคือว่าชุด
อ๋อ
หวยชุดเนี่ยอาตมาเอาหลายแล้ว03เนาะบ่ได้กลับได้
ค่ะค่ะ
03 มานี่หวยชุดน่ะมันเหลือ08กับ07อยู่ชุดละ4ใบ
ค่ะ ค่ะ
อาตมาก็เลยว่าเปลี่ยนเอาหวยใบ
ค่ะ
เอามาเบิดเลยที่เกี่ยวกับศูนย์
ค่ะ
ก็เลยเป็นสาเหตุให้เว้นรางวัลที่หนึ่งไป
ค่ะ
ก็บ่เป็นหยังดอกเมื่อกี้ก็ยังได้โตดอยู่เนาะ
แม่น579ติปู่
<laughs> มานี่เนี่ย
อย่าลืมเด้อ
เนี่ย
285มาเฮ็ดเสียนเด้อ บัดที่ว่าให้เลขเฮาเพิ่นว่าจะกินเหล้า285เพิ่นว่ามันออกตัวใดก็85ว่ะ อืม
งวดนั้นอาจารย์ใน582
เอาเสื้อผูกคอมาน่ะ แม่น
582ออก 285 กินเรา 285
อย่ากินเหล้า285ที่เพิ่นน่ะ 258 ติโอ้ย
เอาเขาก็บ่ได้เกี่ยวกับเราดอกเป็น ซื่อเนาะก็ธรรมดา
ค่ะ
อ่ะ เอาไปลองเบิ่งเด้อไปพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ได้ใบหนึ่งมานี่ก็มีเฮเด้นี่ได้ใบหนึ่งนี่มีเฮเด้นี่
เนาะ
ได้ใบหนึ่งนี่ มีเฮ
ค่ะ
โดยเฉพาะสองสูตรนี่บ่ทันหลุดเด้ สองสูตรนี่จับชนกัน งวดที่แล้ว ชนกัน3 4 5แล้วก็4 5เลยบ่ปล่อยคันปล่อยมันก็จะได้3 3 4 4อาหารบ่เก่าสองตัวเนี่ยสูตรพิชิตความรวยได้5สูตรพิชิตเงินล้านได้7จับคู่กันออกซ้ำ <laughs> แต่ว่างวดนี้บ่ซ้นกันบัดนี้ก็เลยได้จังซี่
ค่ะ ค่ะ นั่นจังสั่นเหลือตัว อ๋อค่ะ
งวด นี้บ่ซ้นกันเลยได้จังซี่
จังมาคัดเน้นอีกรอบนึงไกลๆเนาะปูเนาะ
มาคัดอีกรอบนึงแมนเดินยาวเด้นี่
ค่ะ
เดินยาวเด้นี่
ค่ะ
งวดตั้งแต่พุ่นน่ะ8 3 3 8 9 2มาแล้วก็มา0 3 0 3แล้วก็มา5 7นี่ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนี่นี่5 7ละบาดนี่หามสาบาดนี่
53 เนี่ย
หามสากับหาสามตัวเนาะ
ค่ะ โอ้ยเมื่อกี้ก็ซื้อไหลเด้ ตัวนี้
แม่นอยู่
53นี่
53
แต่ว่ามักสามแต่ว่ามันหลุดคือเก่าก็มีเลขก็มีเขามันหลุดเนาะ
เออก็เป็นแนวทางเนาะ
เนาะยามมันเขามันก็เขาเต็มๆอยู่ดอก
แต่ว่ามันใจแต่นี่ละนี่ งวด159 12คูณ9ได้108เลขออก308ออก30ล่าง0บน0ล่าง
ค่ะ
บาทมางวด
ห่วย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 
หาทุนตัวบัดนี้
ค่ะ
เอาเฮงๆรวยๆมื้อนี้เพิ่นมาร่วมบุญกันหลายเนาะ
ค่ะ เอา ค่ะสาธุ
ร่วมบุญถวายเพชร
ค่ะพี่น้องหลังจากรับชมแนวทางจากปู่45มาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือเป็นเลขสูตรคำนวณที่ปู่เพิ่นให้มาเนี่ยค่ะเนาะแนวทางดีๆจากปู่45เนาะค่ะ ก็ให้พี่น้อง FC เฮาไปพิจารณาก่อนนะคะ ตอนนี้ปู่เพิ่นก็ให้ออเดอร์มาก่อนเนาะค่ะเนาะให้ห้องทองมาก่อนนะคะ เดี๋ยวสูตรเต็มๆเพิ่นจะคำนวณให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเดี๋ยวแอดก็จะติดตาม ต่อให้พี่น้อง FC เฮาได้รับชมกันต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ก็แคปหน้าจอกันไว้ค่ะ เอาไปพิจารณานะคะ มักกะจัดขัดกับผ่านบ่มักกะปล่อยผ่านเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับ FC ท่านไหนที่เข้ามารับชมแล้วก็ มักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้บ่พลาดข้อมูลข่าวสารทางช่อง แนวทางเด็ดๆดีๆแต่ละสำนักของกับทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพี่น้อง FC เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ